บนิรโทษกรรมก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่ทั้งสนับสนุนให้กำลังใจรัฐบาลและฝ่ายที่ออกมาคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ค่ะ ชาวบ้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานียังคงปักหลักชุมนุมคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจำนวนมากเมื่อคืนที่ผ่านมามีสสพรรคประชาธิปัตย์สับเปลี่ยนขึ้นเวทีปราศัยค่ะ เช่นเดียวกับเวทีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.จังหวัดตรังด้านหน้าศาลากลางจังหวัดตรังเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาเป็นระยะแต่ว่ายังมีผู้ร่วมชุมนุมต่อเนื่อง เช่นเดียวกับกลุ่มคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมชุมนุมที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณหอนาฬิกาจังหวัดพิษณุโลกและติดตามการถ่ายทอดสดการปราศัยจากส่วนกลาง ด้านนายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจังหวัดตากพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดยื่นหนังสือผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้กำลังใจรัฐบาลทำงานต่อไปโดยไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างพรบนิรโทษกรรมค่ะ